สวัสดีครับอยู่กับผมปืน นี่ก็อยู่กันในเกม Minecraft กันนะครับ วันนี้ก็อยู่กันใน Minecraft Jojo Survival กันนะครับผม วันนี้ครับเราจะมา เล่น Minecraft เป็นแบบ Survival นะฮะตั้งแต่เราจะมีสิ่งที่เพิ่มเข้ามาคือสแตน ดึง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  เดี๋ยวนี้ครับเหมือนจะเป็นชุดอันนี้เห็นผมใส่เหมือนจะเป็นชุดของโจทาโร่ โห คล้ายๆอยู่นะ โอเคครับ นี่จะเป็นไงนั้นไปชมกันได้เลย โอเคครับทุกคนผมมีสแตนอยู่หนึ่งตัวนะครับ อยู่ด้านหลังเป็น The World Over Heaven นะครับผม The World Over Heaven Arrow นะฮะ ความสามารถของมันก็จะเป็น สวาริโดโทกิโอโทมาเร หยุดเวลา 9 วินาที แล้วก็ Revive Reality Revive Reality นะครับ คือ Clear Effect อารมณ์ประมาณ Clear Effect อะไรประมาณนี้สันเห็นที่ลอยในน้ำเนี่ยเป็นThe World Form นะครับผมที่มันอยู่บนหัวตรงนี้นะฮะ ซึ่งมันถอดออกมาแล้วใส่ไม่ได้นะฮะ ก็ นั่นแหละ เดี๋ยวพอใส่สแตนก็จะได้รับ buff Strength IV ด้วยนะครับผมนี่อันนี้มันสุกยังวะเอาไม่ต้องสงสัยผมไปเอาไม้พวกนี้มาจากไหนนะครับ ไม่ได้เสกมานะ เอามาจาก bonus chest ผมเปิด bonus chest ตอนเริ่ม แล้วเราก็ มีน้องหมา2ตัว ไม่ได้เสกมาเหมือนกัน มัน spawn เราจะไปใต้บ้านกันนะครับดูสิ ผมก็มีธนูเยอะเลย ไม่ต้องถามหามาจากไหนนะฆ่าพวกมอนนะครับ มอนที่จะ drop ธนูนะครับผมก็จะเป็นพวก Black Sabbath มันจะเป็น monster Black Sabbath นะครับผมไม่มี stand Black Sabbath ให้นะ โอเค เดี๋ยวเราไปเก็บ ของแป๊บหนึ่ง ซึ่งใต้บ้านนะปกติมันจะเป็น dungeon เลย <laughs> เป็นแบบมีพวก monster เกิดอยู่ใต้บ้านเต็มเลย พวกแวมไพร์อะไรพวกเนี้ย แต่เดี๋ยวนี้มันไม่เกิดละเหมือนอาจจะเป็นเพราะผมเอาหมามาเลี้ยงในบ้านก็ได้ Hermit Purple Emperor เอา Emperor ไปด้วยดีกว่า ไม่อันนี้เราแค่เอา The World ไปเฉยๆพอ ซึ่งถามว่าความสามารถของ The World Over Heaven ก็ถ้าตามในมันอยู่ในเวอร์ชันเกมเนาะถ้าจำไม่ผิด เกมโจโจ้อะไรสักอย่างเนี่ยจำไม่ได้ละ นะครับผม มันอยู่ในเวอร์ชันเกมเนาะ ความสามารถก็จะค่อนข้างจะโกงหน่อยแล้วกันก็เปลี่ยนแปลงความจริงได้ จำไม่ได้ว่าเนื้อเรื่องเกมเป็นไงนะ สิ่งที่ผมเล่นมานานแล้วเนี่ย ยังหาไม่เคยเจอเลย สิ่งเดียวครับผม ไดมอนด์เพชร <laughs> หาเพชรไม่เจอ คนนี้อะไรหาเพชรไม่เจอ คนอย่างผมนี่แหละ นะฮะ โอเค ก่อนจะลงไปก็ขอขุดถ่านไปสักหน่อยแล้วกัน เหมืองผมใหญ่มาก ใต้บ้านเป็น dungeon ดีๆเลย เป็นถ้ำดีๆเลย คือแบบ ไม่ต้องกังวลนะ ถ้าหาพวกถ่านอะไรไม่เจอ ใต้บ้านมีให้ <laughs> ไม่มีถ่านก็ลงมา แค่ลงมาใต้บ้าน โอเค เราจะไปตรงนี้กันนะครับผมได้ขุดทาง เอาไว้แล้วนะฮะ มันจะมาหาเพชรกันนะครับผม เพราะว่าผมขุดทางมาแล้วล่ะ ตรงนี้เลย เป็นถ้ำนะ ตอนนี้วัย16นะฮะ เอ้ย เห็นตัวอะไรนะ นั่นครับแหละ นั่นแหละครับ แบ็กซับบาร์โอ้โห โอ้โห อยู่นี่เองอย่างนั้นหรอ ซาวาริโด โตเกียวโทมาเร แล้วก็ฆ่ามันทิ้งเลยครับ เรียบร้อย มันตาย แต่มันไม่ drop ของ อาจจะเป็น bug <laughs> ว่าแหละ น่าจะเป็น bug แหละ bug เดี๋ยวผมแป๊บนึง โอเค กลับมาแล้ว เมื่อกี้เห็นแบ็กสบาร์อยู่ด้านบนใช่ไหม กลับไปไหม เพราะว่า นี่ครับ มัน drop มาแล้ว Magician Red Arrow นะครับผม เฮ้ย เสียง warp ว่ะ นั่นไง เสียง warp ครับ ในนี้อาจจะไม่ได้ยินนะ อุ้ย อ้าว แบ็กซับบาร์กลับมาอีกแล้ว มัน warp ได้นะครับผม เราก็ต้อง ซาวาริโดโตเกียวโทมาเร มูดา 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 เสียงระเบิดจากไหนวะ ใครแปลงร่างเป็นไททัน ฟ้า ฝนตกด้านนอกครับผม Go Experience <laughs> Oh my god โอ้โห โอ้โห ดอกกลางคลิปเลย ฝนตกเพราะว่าผมออกเข้าใหม่แล้วมันจะเป็น ออกพอเวลาเข้าใหม่มันจะฝนตกตลอดนะครับ ก็ปักเทียนเอาไว้นะครับ เฮ้ย เจออีกแล้ว <laughs> เจอแล้ว มันสปาวแถวนี้เหรอเนี่ย ใต้บ้านนี่มันดันเจียนดีๆเลยนะเนี่ย หายไปแล้วอ่ะ เสียงฟ้าผ่า เสียงซอมบี้ก็มา มีทุกอย่างเลยใต้บ้านกู เกือบตกน้ำ อันนี้อะไร อ๋อ เปลี่ยนแปลงความเป็นจริง เราต้องกดอันนี้หนึ่งทีครับ วาลูโด โทคิโอโทมาริ White Snake โอเค เรามาด้านล่างไม่ได้มาเพื่อฟาร์ม stand นะเพื่อน <laughs> เรามาเพื่อหาเพชร <laughs> โอเค ก็ ก่อนอื่นเลยครับ ทำให้ใต้บ้านเราปลอดภัยโดยการเทน้ำลงไปก่อนนะฮะ <laughs> ใต้บ้านจะปลอดภัยได้ถ้าเราเทน้ำ นะครับผม ก็ขุดทองไปด้วยแล้วกัน คือแบบลงมาหาตรง Y12 แล้วหาไม่เจอ 11 12 ตอนนี้หาไม่เจอเลย ไม่รู้ว่า แถวนี้มีหรือเปล่า แต่เขาไปซ่อนอยู่ไหนไม่รู้นะครับ เนียนมาก หาไม่เคยเจอ โอ้ที่ตอน คือแบบหาตั้งนานละ หาไม่เจอเลยสักที นั่นนี่ของเต็มตัวเลยนะ ก็ ช่างมาเถอะ เราขุดลาพิษไปก่อนก็ได้ ไม่เป็นปัญหานี้เนาะ สิ่งเดียวที่เราตามหาคือไดมอนด์ เพชร เขาบอกว่าตรงลาวาจะมี แต่ใต้บ้านผมหาเท่าไหร่ก็ไม่มี <laughs> นี่ฟ้าผ่าอีก เนี่ยมันจริงๆมันควรจะมีแต่ไม่มี <laughs> มาเรามาขุดหากันเลย อาจจะอยู่แถวนี้ก็ได้ ซ่อนอยู่แบบเนียนแบบเนียนจัดๆอะไรประมาณนี้ ของในตัวก็ไม่ได้เคลียร์นะฮะ <laughs> รีบลงมา โอ้ เหล็ก เมื่อเราจะขุดเข้าไปแบบ ใช้สูตรขุดแบบขุดตรงอย่างเงี้ย แล้วก็ ค่อยดูด้านข้าง อุ้ย หืม หนานี่ เนี่ย หนานี่ เสียงลาวาแบบเต็มเลยอ่ะ เอ้ย เหี้ยอะไรเนี่ย โอ้โห ใต้เรามันเป็นลาวานี่หว่า อันตราย ใช่เล่นๆนะเนี่ย สแตนเดอร์ มาโผล่ที่ไหนของโลกกันแล้วเนี่ย เหี้ย โอ้โหคนที่หนึ่งมาโผล่อีกที่หนึ่งอะไรวะ What the ไหนเนี่ย ไม่ต้องห่วงเราไม้เต็มตัวเราเลยครับ ก็มีอัปเกรดเป็นสแตนเป็น Go Experience Go Experience Requiem เดี๋ยววันหลังขึ้นมารีวิวให้ดูแล้วกัน ตอนนี้เรามี The World Over Heaven ซึ่งความสามารถเนี่ยเรา ทำให้ดูได้แค่ตอนนี้นะ ทำได้แค่สวาลิโด ส่วนความสามารถ มันแบบ ต้องใช้เวลานิดนึง เพชรอยู่ไหน กูเจอแต่เหล็ก ผมเชื่อขุดไปแป๊บๆสักวันเดี๋ยวก็เจอ ไม่เจอไม่เจอไม่เลิกใช่ไหมใช่ เหมือนกับคลิปตอนMinecraft Source Survival ถ้าใครได้ดูนะ ก็ย้อนกลับไปดูได้นะครับ Minecraft Source Survival ลง add-on เหมือนกัน เป็น add-on ดาบ มองอันนั้นน่าจะสนุกตอนนั้นสนุก มีน้องเล่นด้วย มีน้องไม่ว่าง เฮ้ นี่กูขุดทะลุมาอีกจักรวาลหนึ่งอีกแล้วเหรอเนี่ย ที่ไหนเนี่ย ขุดน้ำแป๊บ เนี่ย ขุดมาโผล่ที่ไหนอีกแล้วเนี่ย มีหวังขุดต่อไปตายแน่ๆเลย พระเจ้า นี่มัน ใต้บ้านเรามันมีอะไรเนี่ย นี่ไม่น่าใช่บ้านละ ตั้งแต่ขุดเจอถ้ำนี้ใต้บ้านละ นี่ต้องขึ้นไปบาร์12มันเปลืองที่ขุดไปวะ ก็เปลืองอะดิ ดูของเต็มตัวเลย เอาออกบ้างเถอะ <laughs> ทำตัวครับ ต้องเอาของบางอย่างทิ้ง ตอนนี้บล็อกพวกนี้ยังไม่จำเป็นนะฮะ ที่เรามาใช้ของโลเกตก่อน <laughs> ปึ๊บ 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 ตอนนี้เราอยู่วา12เชื่อไหมว่ามันต้องเจอ แค่เชื่อมันเราก็มีพลังแล้ว หวังว่าจะเจอนะ หามาตั้งนานแล้วไม่เจอเลย ตั้งแต่ตอนเริ่มเลย ถามว่าทำไมไม่อัดตอนเริ่มเพราะว่าผมต้องการจะหาเพชรให้ได้ก่อน แล้วค่อยมาเปิด ตรงนั้นไม่ได้ละ เดี๋ยวคลิป เดี๋ยวเสร็จนี้ก็ไปทำคลิปเดทอะไรต่อละกัน โอ้เชี่ยแม่ง กาเวลดักทางได้ไงเนี่ย โอ้เหล็ก <laughs> วันนี้เรา คนดวงเหล็ก เดี๋ยวนะ วันนี้มันดักทางเราจริงด้วยฮะ เดี๋ยวนี่น่าจะเป็น ที่ไหนสักที่ที่ผมทำ พวก ของหล่น โอเคมีที่เคลียร์ขยะพอดี ทิ้งสโนว์สแตนไปแม่ง <laughs> ดีนะ <laughs> ก็ดี เรสโตนเอาไป ทิ้งไปเลยก็ได้ไม่ได้ใช้ เก็บลาพีด้วยเพื่อได้เอนชาร์จของ ไม่ค่อยน่าไปเลย คลิปอาจจะใช้เวลา30นาทีเหมือนตอนนั้นก็ได้ โอ้ เดี๋ยว ล่างลาวาอยู่แล้ว มันไหนต้องขุดลงไปลึกกว่านี้ใช่ไหม แค่ Y11 มันไม่ช่วยให้เราหาเจอใช่ไหม มันกาเวลแลนด์ชัดๆเลย ทำไมนะทำไม ยังไม่เจอ นี่เดี๋ยวก็ใช้ Killer Queen ระเบิดเหมืองเลย ว่าต้องขึ้นไปอีก1 Y เพราะว่า Y11 เราไม่เจอเลย เจอเลย เหล็ก <laughs> ขุดมาก่อน ยังไงก็น่าจะได้ใช้แหละ Redstone Redstone จริงๆอ่ะมันอาจจะอยู่ใกล้ๆเราอ่ะแต่เรามองไม่เห็นไง เสียว แบบอยู่ใกล้แต่มองไม่เห็นอะไรประมาณเนี้ย ก็เหมือนสแตนที่อยู่ใกล้แต่มองไม่เห็นตัว ทุย <laughs> สแตน <laughs> ยังเบียวไม่เลิก ทำในสแตนเลเวลโอเวอร์เฮเว่นของมึงเนี่ยเอามาช่วยขุดเหมืองได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ โหเจอแต่เหล็ก คนรวยเหล็ก ไม่เคยต้องการเหล็กมากเท่านี้มาก่อน ต้องครับ ไม่ต้อง มึงมีไม้เยอะรวย พอดีไปตัดไม้แถวบ้านมา ก็ทำเตาเหล็กไว้สักนิดนึงแล้วกันก็มา ตั้งตรงนี้แล้วกันนะ แล้วก็เอาเหล็กเข้าไปเผา ฐานนายมีแค่นี้เองอย่างนั้นเหรอบอกแล้วให้ขุดมาเยอะๆไม่เคยเชื่อฟังกันเลย ทำที่ขุดมาสัก2อัน จากนั้นก็เดินไปขุดต่อดิ ได้เอาฝั่งนี้ฝั่งนี้อะไร เอ้ามีกาเวลหล่นมา ไม่ไปแล้วเดี๋ยวขอไปเอาเหล็กฝั่งนี้ก่อน ขุดไว้แล้วก็ต้องเก็บสินะ หมายถึงเหล็กนะ ผ่านมา20นาทีคุณปืนยังไม่สามารถหาเพชรของเขาได้ ของเต็มตัวจ้า ไอ้สัส เอาเชี่ยอะไรทิ้งไปดีเนี่ย ทิ้งไปทิ้งไปเนี่ยไม่ได้ใช้หรอกตอนเนี้ย นี่ก็ไม่ได้ใช้ พูดจริง ไม่ได้โม้ ไม่ได้โม้ไม่ได้โม้ หินเต็มตัวเลย เธอขุดหินเหลือเฟือ ขุดไปขุดไปไม่เจอไม่เจอ โอ้ gravel อีกแล้ว gravel ดักทาง <laughs> gravel land แดนแห่ง gravel มันก็ดักทางเราเกิน อาจจะขุดมาไกลมากเลยก็ได้เพราะว่าโอ้มาไกลมากเลย มาไกลมากเลยแต่ยังไม่เจอ ดังนั้นเราจะไม่ไปขุดของทางซ้ายแล้วครับเพราะว่ามันมีแต่ gravel แหลกแหลกแหลกสงสัยมา ที่ใหม่ ไม่มีเสียมไม่มีจอบ ดินมันก็เสือกเก็บเข้าตัวกูด้วยนะ ไม่มี นี่ก็ขึ้นมา Y12 แล้วยังไม่เจอเลย กาเวล เฮ้ยเฮ้ย โอ้ my god เจอแล้ว <laughs> มันอยู่ใกล้แต่มองไม่เห็น ว้าวเย้ ไม่ต้องรอ30 นาทีเหมือนคลิปที่แล้วแล้ว โอ้มีเหล็กด้วยขอบคุณเหล็กที่อยู่ด้วยกันมาตลอด ขอบคุณขอบคุณ ไปเลยเฮียผมมึงเป็นบล็อกไร้ประโยชน์กูไม่ต้องการ แบบบล็อกเต็มตัวมาก ไป เก็บอะไรมาอีกอะ มา1 เม็ด มาดูกันแล้วได้กี่เม็ด2 เม็ด3 เม็ด4 เม็ด 5 เม็ด 6 เม็ด yes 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 <laughs> โอเคเราได้เพชรมาตั้ง6 เม็ดแน่ครับทุกคนทิ้งหินไป มาพวกเรากลับกันเถอะ ตกใจหมดเลยอยู่ๆก็วาร์ปมา สวาเลยโด <laughs> มูดี้บรูซ โอเคของเต็มตัวแล้ว หาทางกลับแป๊บ <laughs> ทางกลับมันอยู่ทางไหนเนี่ยหลง น่าจะไม่ผิดน่าจะทางนี้แหละ ใช่ ทางนี้แหละขึ้นไปด้านบน เฮ้ยทำไมตอนนี้มันมืดวะปรับเทียนแป๊บ บูทองเต็มเลย เฮ้ย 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 มันซ่อนอยู่แต่เรามองไม่เห็น Abandoned Mineshaft ใต้บ้านกูนี่แม่งโคตร dungeon มัน <laughs> dungeon นี่มันใต้บ้านหรือว่า dungeon เนี่ย โอ้โห คือแบบ มากลับกันเถอะครับทุกคน เฮ้ ทางกลับมันใช่ทางนี้เหรอ เออ เหี้ยกูมาทางไหน กูมาถูกทางปะเนี่ย เดี๋ยว มันกลับทางไหนอะ เฮ้ย หาทางกลับบ้านไม่ถูก แง่ The world over heaven ช่วยฉันที หาทางกลับบ้านให้หน่อย หมด กลับบ้านทางไหนวะ เดี๋ยวถ้าจำไม่ผิดมันต้องมาทางนี้ดิ ต้องทำอะไรสักอย่างปักเทียนให้มันหล่นจบ เรียบร้อย เฮ้ย มันต้องทางนี้ดิ โอ้นะ warp มาอีกแล้ว มันตาบ้านนี่มันโคตร dungeon จริงๆเลย เฮ้ย ตายซะมึงอะ Emperor โอ้ยกาก โอเค เจอทางขึ้นละ <laughs> กระโดดไปไหนตั้งไกล ใต้บ้านเรานี่มัน dungeon จริงๆเลยนะครับ ยิ่งกว่าอะไรอ่ะ คือแบบ ซับซ้อนมาก ไปทางนึงโผล่อีกทางนึงได้ เช่นมาตรงนี้ นี่ก็มาโผล่ตรงนี้ได้เหมือนกัน มีบางที่ในบ้านผมยังไม่สำรวจนะครับ ไม่ใช่เพราะอะไรขี้เกียจ <laughs> มันกว้างไง ผมก็เลยไม่อยากสำรวจเยอะ มันกว้าง กว้างมาก ตอนมาครั้งแรกก็ไปเดินสำรวจมา หลายรอบแล้ว เนี่ย ปกติตรงนี้จะมี monster เกิดเป็นประจำเลย พวก Black Sabbath เอ่ย แวมไพร์นู่นนี่นั่นเอ่ย มันก็จะเกิดแถวนี้แหละ เดี๋ยวเอาพวกธนู stand ไปเก็บแบบ ได้ stand มาเยอะเลย มันไปปล้นใครมา เดี๋ยวนะ เครื่องมันไม่ได้ save ให้เหรอเราจำไม่ผิดเราทำกล่องไปแล้วนี่นะ คือแบบ stand เยอะมาก ผู้ใช้ stand <laughs> ร้องดิ มา ปิดคลิปกันเลยดีกว่า โอเคครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปของเราก่อนใครกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้กับผมปืน ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายสวัสดี